ที่เรียบร้อย นะครับ และอีกหนึ่งงานก็คือ งานสวดพระอภิธรรมหรือว่างานทำบุญอัฐิของคุณแม่ อำพรฟักแฟง แล้วก็คุณพัชระศิริกุลนะครับ ซึ่ง ได้จัดให้มีมหกรรมคอนเสิร์ตมหรสพสมโภชในงานทำบุญอัฐิ ของคุณแม่อำพรและคุณพัชระ สิริกุลนะครับ ก็คือเป็นมหกรรมคอนเสิร์ตของน้องไรอัลกาจบัณฑิต แชมป์200 สมัยจากรายการไมค์หมดหนี้ โดยสุดยอดของความบันเทิงจากพวกเราทีมงาน APK Band โดยเสี่ยอันท่าบริหาร พร้อมกับระบบไฟแสงสีเสียงคุณภาพและอาจารย์ดนตรีมืออาชีพที่จะสรรความบันเทิงให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับ ตลอดค่ำของคืนวันนี้ สำหรับท่านใดที่อยากจะได้เก้าอี้ไปนั่งนะครับ เชิญได้นะครับอยู่ทางด้านข้างอยู่ด้านหน้าห้องน้ำซึ่ง ท่านสามารถทำบุญกับทางวัดเท่าไหร่ก็ได้
ยังไม่มีเขาเต้นเลย ใจจะ มาเที่ยว